ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะชื่อบุญญาวลีประเสริฐศรีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านโป่งค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
42
42 สุขภาพเป็นไงบ้าง
สุขภาพตอนนี้ก็
ก่อนหน้าครับก่อนหน้า
ดี อ๋อก่อนหน้าก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่อะค่ะ
แต่หน้าตารู้สึกจะคล้ำไปหน่อย
ใช่ค่ะ
มีฝ้าเยอะ
ค่ะ
ใช้เครื่องสำอางมาเยอะ
ส่วนมากจะโดนแดดมากกว่าค่ะ
อ๋อโดนแดดเลยเป็นฝ้าเยอะ
ค่ะ
หน้าที่เจอเมื่อสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกจะดำมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
แล้วใครแนะนำให้รู้จัก บริษัทไทม์ไลฟ์
คุณอั๋นค่ะ
อ๋อคุณอั๋น
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นทำงานอาชีพอะไร
อ๋อเป็นคนดูแลอยู่ในฟาร์มค่ะเลี้ยงทำธุรกิจในครอบครัว
โอ้ แล้วหลังจากคุณอั๋นแนะนำให้รู้จัก สมุนไพรของบริษัทไทม์ไลฟ์ได้กินตัวไหนครับ
อ๋อกิน LD ค่ะ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ค่ะ กินตัวนี้ค่ะ
อ๋อดื่มไปนานไหมครับ
ก็ประมาณตอนนี้ก็รู้สึกจะได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นจากระบบการกินระบบข้างในก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากแล้วหน้าก็รู้สึกว่าเกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะอะ
ลงรายละเอียดนิดหนึ่งว่าดียังไง
ดี
ภายใน3 วัน 7 วัน 15 วันที่ดื่มมาที่ว่ารู้สึกว่ามันดียังไง
อ๋อ3 วันก็ดีขึ้นแล้วค่ะรู้สึกว่าของ ช่วงข้างในเรารู้สึกจะระบายออกมาของเสียของอะไรรู้สึกจะระบายออกมาดีมาก
แล้วหลัง
ระบบขับถ่ายดีค่ะ
แล้วระบบภายใน
ระบบภายในตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
ระบบประจำเดือน
จำเดือนก็ไม่มีปัญหาคือเพราะไม่เคยปวดท้องอะไรแต่ก็ปกติ
แล้วก็ตอนนี้ดื่มหมดขวดยังครับเนี่ย
เหลือได้ครึ่งขวดเองค่ะ
ดื่มมาได้15 วัน
ค่ะ
15 วัน
ไม่ถึง15 วันดีเลยค่ะ
ยังไม่ถึง
ค่ะวันนั้นเริ่มกินวันที่28เอ้ย 29เริ่มกิน29
28 29 มกรา
ค่ะ
วันนี้
วันนี้วันที่5
5 กุมภา
ค่ะ
รู้สึกดีขึ้นเลย
ค่ะ
แล้ว ผลอย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อย่างอื่นเหรอคะ สรุปรวมๆแล้วดีหมดเลยค่ะ
ฝากอะไรกับสมาชิกที่ชมรายการนี้ที่อยู่ทางบ้านครับ
อะไรดีคะ ก็ถ้าเกิดท่านอยากดูแลสุขภาพ ถ้าคิด รักษาดูแลตัวเองก็เริ่มดูแลตัวเองดีกว่านะคะเพราะว่าอีกหน่อยอะเราก็จะไม่มีเวลาดูแลเราจะรอให้อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับเราอะถึงเวลานั้นก็จะสายเกินแก้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยสิครับ
0912813179ค่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรสอบถามโดยตรงเลยค่ะ
ด้วยความยินดีโชคดีสวัสดีครับ
ค่ะ